กหะดาแล้วก็เอากระดาษแล้วแล้วก็เนอเอาอันนี้ไปแล้วก็เอาไฟออกใช่กราษระดนคตอนน้งลูเดี๋ยวลูกกันุเปล่าไหรอเนี่ยที่เยเียช่งพชางพิกอ โอยมันยังแบบเหมือนปลานึ่งเลยอ่ะมันไม่เหมือนปลาเผาเช้อนมาช้อนมาอนเป็นปลาเนื้อกระพ่อพี่มาช้อนมาอันนี้เหมือนปลาเผาอ่ะดูก่อนมันเป็นปลานึ่งอ่ะนี่อันนี้ผิดน้่เนี่คื้อผิดผิดเผาไงยังไงอ่ะได้อยู่เนาะเฮ้ยก็ก็รีบแล้วแหละได้แล้ว